ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาถล่มซอมบี้นะครับน้องเพราะว่ากิจกรรมซอมบี้นะครับเนาะจะกลับมาอีกเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับน้องก็คือจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะกับกิจกรรมซอมบี้นะครับน้องก็คือเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะพาไปล่าบอสนะครับน้องเราก็รับของฟรีๆนะครับเนาะเราก็จะมารีวิวกิจกรรมตลาดความมืดด้วยนะครับเนาะเพราะว่ามีตัวละครมาขายด้วยนะครับน้องเราก็มีคาตานะมาขายด้วยนะครับเนาะของแร่เยอะแยะมากมายนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับน้องก็คือพี่จะพาไปถล่มบอสซอมบี้นะครับเนาะที่แบบว่าโหมดมันมากนะครับน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะเราก็อีกไม่นานนะครับน้องก็คืออัปเดตครั้งใหญ่นะครับเนาะก็คือจะมีโหมดตัวนี้อัปเดตเข้ามานะครับน้องก็คือเป็นโหมดซอมบี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องกลับมาครั้งนี้นะครับเนาะก็สนุกจริงๆนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไปลองเล่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าโหมดซอมบี้หรือว่าโหมดซอมบี้ตัวใหม่นะครับน้องก็คือโหดแค่ไหนแล้วก็สนุกแค่ไหนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องแล้วก็ก่อนที่จะไปดูนะครับน้องก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกด้วยนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับน้องมาเรามาเข้าโหมดกันเลยดีกว่านะครับน้องเดี๋ยวพี่ขอโดดเลยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับโหมดใหม่นะครับน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือท้องฟ้าก็จะเป็นครึมๆนิดนึงนะครับน้องก็จะเป็นกลางคืนนิดนึงนะครับเนาะแล้วก็เราสามารถนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือสามารถยิงซอมบี้ได้นะครับน้องก็เป็นตาม map แบบนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะจะเป็นโหมดใหม่เลยนะครับน้องที่แบบว่ามีซอมบี้นะครับน้องเราก็อัพเลเวลได้แบบนี้นะครับเนาะเมื่อเรายิงซอมบี้นะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือเราจะสามารถอัพเลเวลไปได้แบบเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ซอมบี้นะครับน้องก็เยอะมากๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีอยู่ตาม map แบบนี้เลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสนุกมากนะครับน้องก็เป็นตามนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องว่าสนุกจริงๆนะครับเนาะเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่โหมดนี้นะครับน้องก็คือมีหลายโหมดเลยนะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวบอสนะครับน้องที่แบบว่าเราต้องได้ล่านะครับเนาะเราก็มีของฟรีนะครับน้องตกตามนี้ด้วยนะครับเนาะเราก็เมื่อจบเกมไปเราสามารถรับของฟรีๆได้ด้วยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็คือทุกตัวนะครับเนาะจะมี skill ต่างกันนะครับน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับน้องก็คือจะไม่ทนเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าเป็นตัวลูกมันนะครับน้องก็คือประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นตามนี้เลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นตัวระเบิดนะครับน้องก็เป็นตัวบอสเลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะมันจะวิ่งนะครับน้องก็คือมาชนเรานะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของระเบิดออกมานะครับน้องที่แบบว่าทำให้เราบาดเจ็บด้วยนะครับเนาะแล้วก็วิ่งเร็วมากๆด้วยนะครับน้องสำหรับตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องเดี๋ยวพี่จะให้มันชนแล้วกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะเมื่อชนนะครับน้องจะระเบิดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นแก๊สพิษแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับน้องก็คือ จะเดินช้านะครับวงน้องแต่ถึกมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็เมื่อเราฆ่าได้นะครับเนาะจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของของ drop นะครับเนาะก็มีเกาะสี่เกาะสามเลเวลสองอะไรประมาณนี้เต็มเลยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีหลากหลาย skill ด้วยนะครับเนาะสำหรับซอมบี้นะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นโหมดใหม่นะครับวงน้องที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือสำหรับโหมดซอมบี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือหอนาฬิกานะครับเนาะจะเป็นซอมบี้ที่เยอะที่สุดนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับวงน้องก็เป็นซอมบี้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็คือเยอะมากๆนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือเราสามารถอัพเลเวลได้นะครับเนาะว่าเราจะสามารถวิ่งเร็วได้หรือว่าเอาที่แบบว่าทนสุดๆนะครับเนาะหรือว่าอึดสุดๆนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราสามารถเลือก skill เราได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นซอมบี้ทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นโหมดใหม่ทั้งหมดนะครับวงน้องที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับวงน้องจะมีทางด้านของการอัปเดตกิจกรรมตลาดความมืดเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตลาดความมืดนะครับวงน้องที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ราคาถูกๆนะครับวงน้องก็คือมีแน่นอนนะครับเนาะอยากได้คาตานะเท่ๆนะครับเนาะอยากได้ของ rare ๆนะครับวงน้องก็คือมีแน่นอนนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็คือลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับวงน้องมาดูกันนะครับเนาะว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับวงน้องก็คือมาลุ้นกันเลยนะครับเนาะโอ้โหได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับมาดูกันนะครับเนาะว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะจะมีอะไรแล้วก็ของจะถูกแค่ไหนครับวงน้องก็คือเมื่อเข้ามานะครับเนาะจะเจอกับชุดตัวใหม่นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุด assassin นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับวงน้องเราก็มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะในราคา สองร้อยแปดสิบสี่ เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็มีบัตรเพชรบัตรปืนบัตรอีโวนะครับเนาะแล้วก็มีชุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไอวอลนะครับเนาะกางเกงนะครับวงน้องเราก็มีเสื้อนะครับเนาะแล้วก็กล่องอัพเลเวลปืนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็กลับมาอีกฝั่งนึงนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของคาตานะมาขายด้วยนะครับเนาะมีชุดตัวนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องแล้วก็มีทางด้านของคาตานะนะครับเนาะแล้วก็มีชุดของที่แบบว่า ทู พี ด้วยนะครับวงน้องก็คือสุดมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็มีชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มแน่นอนนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคาตานะก็มีตามนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของราคาถูกๆนะครับวงน้องเราก็สามารถมีงบน้อยนะครับเนาะที่แบบว่า ห้าร้อย หกร้อยนะครับวงน้องก็สามารถซื้อได้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่างบน้อยนะครับวงน้องก็ตามนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเพชรนะครับวงน้องก็คือมีประมาณห้าร้อยเพชรนะครับเนาะก็สามารถซื้อได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าของในนี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องเราก็สามารถช็อปได้แบบเต็มที่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมี ice wall ตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็น ice wall ที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับวงน้องก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เพชรเท่านั้นนะครับเนาะจากราคา สี่ร้อย เก้าสิบเก้า นะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือคาตานะนะครับเนาะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็ซุดแต่ละซุดนะครับเนาะไม่เกินห้าร้อยเพชรเลยนะครับวงน้องเออพี่บอกเลยนะครับเนาะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับวงน้องก็คือคุ้มแน่นอนนะครับเนาะใครที่แบบว่ามีงบน้อยนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับเนาะกับกิจกรรมนะครับวงน้องก็คือมีทางด้านของตัวละครโคโน่ขายด้วยนะครับเนาะส่วนตรงตัวละครโคโน่นะครับวงน้องพี่แนะนำอย่าซื้อดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าปลายเดือนนี้นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็แจกให้ทุกตัวด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุด assassin ตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นตามนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสุดจัดๆเลยนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะซื้อแบบว่ากล่องอัพเลเวลปืนแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็คือส่วนกล่องอัพเลเวลปืนนะครับเนาะจะสามารถซื้อได้นะครับวงน้องก็คือซื้อได้ยี่สิบกล่องนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะก็คือตามนี้นะครับวงน้องก็คือก็ถือว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็อีกสองหรือสามวันข้างหน้านะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครยังไม่มีเพจนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปพี่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์นะครับวงน้องเพราะว่าถ้าคลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูนะครับเนาะหรือว่าถึง หมื่น คนก็ได้นะครับวงน้องก็คือเดี๋ยวพี่จะมาแจกของฟรีๆให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของเพจนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่ากลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะพี่ก็จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะใครที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาคอมเมนต์นะครับวงน้องก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีสิทธิ์ลุ้นเพชรแน่นอนนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่นะครับวงน้องก็คือเดี๋ยวพี่จะซื้อให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตลาดแห่งความมืดนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของสุดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าสุดจริงๆนะครับเนาะพี่ช็อปแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือมีเพชรประมาณ หนึ่งพัน เพชรนะครับวงน้องก็คือสามารถช็อปได้แบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าของ rare เยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีชุดลิงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถซื้อได้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ชุดราคาถูกๆนะครับวงน้องก็แบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือสุดจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องกับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะก็คือพี่มาบอกล่วงหน้านะครับเนาะใครที่แบบว่ามีเพชรน้อยนะครับวงน้องอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับวงน้องไม่ใช่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับวงน้องอยากได้ของราคาถูกๆนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องกับกิจกรรมตลาดความมืดครั้งนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้ของฟรีๆมีแน่นอนนะครับเนาะของฟรีๆก็มีมาแจกเหมือนกันนะครับวงน้องแล้วก็กิจกรรมราคาถูกๆก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็คือพี่กำลังรีวิวอยู่ตอนนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมราคาถูกๆนะครับวงน้องก็สามารถเลือกช็อปเลือกซื้อได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องก็คือ มีแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ของราคาถูกนะครับวงน้องก็คือห้ามพลาดเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตลาดความมืดตัวนี้นะครับวงน้องมียันคาตานะเลยนะครับเนาะตัวละครก็มีนะครับวงน้องสุดก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสำหรับของในร้านนะครับวงน้องพี่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับเนาะใครที่แบบว่ามีงบน้อยนะครับวงน้องอย่าเพิ่งไปใช้จ่ายอะไรแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของโหมดซอมบี้อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะกิจกรรมตลาดความมืดอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็คือคุ้มจริงๆนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วชอบกิจกรรมแนวนี้หรือว่าชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับวงน้องก่อนที่จะจากลากันไปได้นะครับเนาะเพราะว่าใช้เวลาเพียงหนึ่งวิเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์กันด้วยละกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะมาลุ้นละกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรแบบไหนอะไรอีกนะครับวงน้องเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวงน้องบ๊ายบาย